ให้ดูเปรียบเทียบ อันนี้น้ำเต้ามีร้าน อันนี้น้ำเต้าไม่มีร้านนะครับ มีร้านไม่มีร้านแบบไหน เดี๋ยว บ่าวนิดเผาไทยขาจะพาไปชม เดี๋ยวเราไปกันเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมา ดูสวนดูไร่ในการปลูกน้ำเต้าเซียนนะครับ สำหรับลูกไร่อยู่ที่สารคามก็มีหลายเจ้านะครับที่ทำน้ำเต้าไว้ให้ ก็บางบางเจ้าที่ผมแนะนำทำร้านครับ ไม่ทำแบบ ไม่ทำตามที่ผมบอกนะครับ
อ่า
เขาก็ปลูกงามตามไร่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับน้ำเต้าก็เริ่มจะแก่เดี๋ยววันนี้จะไปดูว่า น้ำเต้า บน ที่นาแบบไม่มีร้านแล้วก็น้ำเต้าที่มีร้านเนี่ยความแตกต่างกันเป็นอย่างไรนะครับบรรยากาศร้อนมากนะครับทางสารคาม มัน ยังไงล่ะมันเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกับสุราร้องไห้ แรง เอาละครับเดี๋ยวไปดูเลย ก็มาถึงสวนแล้วครับ เอฟ ซี ไร่ก็ ลูกไร่ก็ทำแบบปกตินะครับไม่ได้ทำอะไรสวยงามเดี๋ยวมาดูลูกน้ำเต้าที่มันไม่มีร้านนะครับ ต้นขามป้อมโอ้สุดยอด เออ ก็ถือว่า ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะ
อืม ได้อยู่ ได้ไหมลูกนี้ถ้าได้ก็เด็ด
ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าลูกน้ำเต้ามันเป็นแบบ ไม่มีน้ำ บอกเลยนะครับน้ำเต้าไม่มีไม่มีน้ำน้ำเต้าไม่มีน้ำนี่น้ำเต้าไม่แก่แต่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ เอ่อเนี่ยนั่นนี้อันนี้เสียแล้วครับเนี่ย สวยนะครับน้ำเต้าแต่ว่าไม่แก่คือไม่มีน้ำสารคามมันแรงจริงๆนะครับ เมล็ดสายพันธุ์ที่ให้มาปลูก นะครับที่ เอฟ ซี ได้ไปก็ มีคอ นะครับเป็นพันธุ์ของน้ำเต้าเซียน นะครับอย่างนี้ไม่รู้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่บีบยัง อ่อนอยู่เลย นะครับโอ้โหมีแตงด้วย มีแตงด้วยดู
ไม่ต้องเด็ดนะ
แตงจริงของ
แตงจริงๆ
เอ้ย น้ำเต้านี่กำลังออกลูก แต่ ไม่น่าจะได้ มันเป็น ยังไงล่ะ น้ำเต้าเนี่ยใช้เวลาในการ ปลูกก็นานพอสมควรนะครับ อันนี้น่าจะได้อยู่แต่รอต้องรอให้เขาอีกหน่อยนึง นะครับใช้เวลาหลายเดือนนะครับห้าหกเดือน ถึงจะแก่ อ่ะดู น้ำเต้าสวยๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าน้ำเต้าชุดนี้นะครับ เป็นน้ำเต้าที่ ขึ้นร้านนะครับทำร้านให้ขึ้นจะสวยมากเห็นไหม เราลองจินตนาการตรงนี้แหลมขึ้นมา น้ำเต้านี่จะสวยมาก แต่อันนี้คือปลูกไปไม่ไปทำร้าน
ปลูกตามธรรมชาติ
ปลูกตามธรรมชาตินะครับ เป็นพันธุ์ของ น้ำเต้าเซียงกลางนะครับน้ำเต้าเซียนกลาง
พันธุ์นี้นะ เออสวยดี
ไม่ใช่น้ำเต้าเซียนใหญ่นะครับเป็นน้ำเต้าเซียนกลางทั้งหมดเลย
สวย
สวยสวยสวย
ดูนี่สวย ดูลูกนี้สวยมากเลย เครือมันเริ่มตายนะมันหอน
เอฟ ซี มาดูครับมาดู นี่คือ ความร้อนของ
แดด
แดดทุ่งนาสารคามนะ
เอาไปรถ ใส่รถไปด้วย
ไม่ได้มันไม่ได้
อืม
นั่นน่ะจะใส่ทำไม
เกิด
นั่นน่ะ นั่นน่ะ คือน้ำเต้าเนี่ย เมื่อเขาโดนแดดก็คือ เสียเลยนะครับตายเลยน้ำเต้าเนี่ย เนี่ยอย่างนี้เนี่ยน้ำเต้าเนี่ยมัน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 หยุดการเจริญเติบโตแล้ว แต่ถามว่า น้ำเต้ามันแก่ไหม
มันไม่ได้แก่
มันไม่แก่นะครับเนื่องจากว่าแดดมันร้อนนี่ นี่พอเอาไปรับเอาไปทิ้งไว้ ต้นเขา มันแข็งก่อนละ ไปกันนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ปลูกน้ำเต้าเป็นลูกไร่นะครับเป็นปลูกน้ำเต้าแต่ว่าน้ำเต้าตัวนี้เป็นน้ำเต้ารุ่นที่สอง นะครับ เราจะสังเกตว่าการที่ปลูกน้ำเต้าแบบมีร้านที่ผมพูดคือมีร้านอย่างนี้กับไม่มีร้านความสวยงามจะแตกต่างกันนะครับ เอ่อ ถ้าว่าน้ำเต้าแก่แล้วเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะครับ
ยังนู่นตรงนู้นมันมีแก่อยู่ตรงนู้นนู่น ขาวตรงนู้น ไม่แก่แล้วเหรอ
ไม่แก่นะครับนี่ไม่มัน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 เน่านะครับอันนี้คือมันเน่า
ฝุ่นมันแก่อยู่ฝุ่น
แบบนี้คือใช้ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นี่ครับน้ำเต้าแก่ ทรงของเขาจะอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ได้หลายใบนะครับเรานี่เห็นไหมครับ ถ้าน้ำเต้าเราทำร้านมันจะสวย นะครับแล้วอย่างนี้เราก็จัดรูปทรงให้เขาโยนลงมาอย่างนี้นะครับ นี่ วิธีที่เราจะตัดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับนี่ นี่คือน้ำเต้าแก่ ตัดได้ นะครับ เยอะนะครับน้ำเต้าเพราะรุ่นเล็กสวยงาม เยอะเหมือนกัน สวยงามเลย
อืม
ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ อ่ายังต้องการน้ำเต้าก็ เตรียมตัวเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลย โอ้สวยงาม
นู่นลูกหนึ่งแขวนไว้
วันนี้ก็ มาเก็บน้ำเต้าอีกแล้ว อย่างนี้นี่สวย แข็งมากเลยครับอย่างนี้แข็งมาก ไปขยับออกไป
เดี๋ยวไปหาลูกงาม
เดี๋ยว เอาซุ้มนี่ก่อน ต้นนี่ไหน
บ่แก่ก็บ่ต้องเด็ด
โอเค
ไม่แก่ ใจอีกลูกหนึ่ง ข้างในน่ะแก่แล้วเขาไปเอา
เออสอง
เอาแมง
อ่านี่นะครับนั่นคือน้ำเต้าที่มันแก่ที่มันสวยที่มันมีร้านนะครับเมื่อเราไปทำ น้ำเต้าแห้งจะสวยงามมาก สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ต้องการนะครับแอดไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก ท่านขุนโศกแมว เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวนิดเผ่าไทยขาก็ขอไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ